เจ้าหน้าที่บังคับคดีเข้าปิดประกาศคำสั่งศาลแพ่ง หก จุด โดยรอบบริเวณ ทั้งภายในทำเนียบรัฐบาลและเวทีสะพานมัฆวานรังสรรค์ให้ผู้ชุมนุมย้ายออกจากทำเนียบ เปิดเส้นทางการจราจรถนนพิษณุโลกและถนนราชดำเนิน ขู่ใครขวางดึงออกผิดอาญา หรือหากไม่ทำตามเจอหมายจับ เปิดปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่ทำเนียบรัฐบาล ตำรวจหลายกองร้อยนับพัน บุกเข้าประตูห้า เคลียร์พื้นที่ข้างใน วางกำลังหน้าตึกแดง ม็อบฮือหนีแตกกระจาย ต้านไม่อยู่ เวทีพังยับ ตำรวจและม็อบเผชิญหน้า มีบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย ระหว่างชุลมุน ผ่านไป สี่สิบ นาที ตำรวจรื้อสะพานมัฆวานสำเร็จ เสริมกำลังเพิ่มเจ้าหน้าที่ในทำเนียบรัฐบาล ตีวงโอบล้อมยึดได้ถึงประตูสี่และประตูเจ็ด นายกรัฐมนตรีออกโรงแจง ตำรวจเคลียร์พื้นที่ทลายเวที เป็นไปตามคำสั่งศาล และยังยืนยันคำเดิม ย้ำกับตำรวจอย่าใช้ความรุนแรง ห้ามสลายการชุมนุม
ตรงนั้นเนี่ยถ้ามีความชัดเจน
เช่นกันรองโฆษกตำรวจยืนยันไม่มีการควบคุมผู้ชุมนุมแต่ทำตามคำสั่งศาลด้วยความนุ่มนวล
ต่อต้านขนาดที่ก่อให้เกิด ความรุนแรงขึ้นมา
ตำรวจประกาศควบคุมการเข้าออกทำเนียบรัฐบาลได้หมดแล้ว ระบุไม่ใช่การสลายม็อบ และยังไม่ขอกำลังเพิ่มจากทหาร แต่พันธมิตรบอกไม่แพ้ไม่ถอย นัดรวมพลสู้ขึ้นเวทีปราศัย เรียกพลเพิ่ม ซ้ำเพิ่มพื้นที่นัดหมายใหม่โดยรอบพลตรีจำลองศรีเมืองประกาศการชุมนุมครั้งนี้จะจบเร็วและรัฐบาลแพ้แน่ สำทับซ้ำด้วยนายสนธิลิ้มทองกุลบอกพันธมิตรชนะแน่ ตึงเครียดหลายระลอก ขณะเจ้าหน้าที่รื้อแผงเหล็กกั้นผลักดันผู้ชุมนุมผงะตรวจหลังเวทีมัฆวานพบใบกระท่อม กระสุนปืน มีด และไม้กอล์ฟจำนวนมาก ไม่ระบุชัดเป็นของกลุ่มใด ปะทะรอบใหม่ พันธมิตรจากทำเนียบรัฐบาลใช้รถหกล้อจากสะพานมัฆวาน ขับฝ่าด่านแนวกั้นตำรวจไปรับแนวร่วมที่ถูกสกัดอยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า กลับเข้ามาบุกยึดสะพานมัฆวานคืนได้อีกครั้งอีกส่วนวกเข้าทำเนียบรัฐบาลทางประตูห้ากดดันตำรวจออกจากที่ตั้ง ฝ่ายหลังยอมทยอยออก ผู้นำฝ่ายค้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนำสสประชาธิปัตย์ลงพื้นที่เดินดูสถานการณ์ที่มัฆวานให้กำลังใจตำรวจ เช่นเดียวกับสวหลายสิบคนร้องเจ้าหน้าที่อย่าใช้ความรุนแรงร่วมด้วยช่วยให้กำลังใจพันธมิตร ช่วงบ่ายพันธมิตรยื่นคำร้องศาลแพ่งถอนหมายบังคับคดีฉุกเฉินหลังตำรวจรื้อเวทีมัฆวานพร้อมส่งทนายยื่นคำร้องขอศาลเพิกถอนหมายจับเก้าแกนนำอ้างไม่มีพฤติกรรมกบฏ สำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งถอนกำลังตำรวจทั้งหมดออกจากทำเนียบหวั่นสถานการณ์บานปลาย พันธมิตรขีดเส้นทุ่มตรงให้ส่งตัวผู้สั่งการและลงมือทำร้ายผู้ชุมนุมไม่เช่นนั้นบุกสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการตำรวจนครบาล